ก็ได้รับรายงานมานะ งานอะไรอ่ะ งานเกมThailand Game Show Big Festival 2015 ใช่ไหม เห็นบอกนะว่ามีเสื้อขายนะ เสื้อยืด อะไรอ่ะทีเชิ้ตสีดำสวยทีเดียวนะ อันนี้ดีเท่าไหร่นะ ฮะ399 บาท ไม่เอา ผมให้ขาย 300 พอ โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ จะได้ รู้สึกดีด้วยกันทุกฝ่ายนะ แล้วยังมีอะไรอีก เข็มกลัดใช่ไหม ก็ 50 บาทนะ ซื้อได้ที่ไหน ที่บูธ OS ไงนะ ไม่ต้องถามอีก เข้าใจไหม ไปซื้อวันที่ 16 นะ ถึง 18 ตุลาคม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ โอเคไหม สยามพารากอนชั้น 5 รอยัลพารากอนฮอลล์นะ งานดี ใครๆเขาก็ไปกันทั้งนั้นแหละ
แกรู้ไหมว่าทำไมเนี่ยฉันต้องมานั่งกันตรงนี้อะฮะฉันอยากจะบ้าตายจริงๆเลยเพราะไฟล์เสียงมันเสียนะสิก็เลยต้องมานั่งพากย์เนี่ย
อืม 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 ใช่เออต้อง
โหฉันอยากจะแค่ขี้มูกจริงๆเลยอยากจะบ้าตายจริงๆเลยแค่เครียดกับเด็กทวงคลิปอาร์ตฉันจะบ้าอยู่แล้ว
เออ <laughs> อ่ะ
<laughs> ฉันไม่อยากจะเสียสติ
ผมก็สงสารพี่แป้งนะแต่ว่าพี่แป้งนี่
เออเนี่ยฉันลงไปวันเนี้ยทวงอีกแล้วฉันอยากจะบ้าตายจริงๆฉันจะกินวิกซอแล้วฉันอยากตายไปเลย
อืมจริงๆนะเอาไปก็ดีนะผมว่าแต่ว่าต้องกลัวก่อนนะเออก่อนกินนะ
โอ้โหนี่ฉันอยากจะกินทั้งขวดเลยจริงๆเลย
เออกินแบบ ขวดหวดไปเลยอ่ะหมดขวด
แหมมันเครียดมากเลยนะไม่อยากจะลงจะเลิงแม่งแล้วจริงๆให้ตายเลย
เออก็ ตายไปก็แล้วผมจะเป็นพิธีกรคนเดียวเนี่ยนะ
ฉันว่า นะแต่ว่านะฉันจะลงแค่คลิปเดียว
เออเออเออเอามา
เอาล่ะเรามาเชิญแขกรับเชิญกันดีกว่ายินดีต้อนรับสู่พี่ไมค์ค่ะ
<laughs> เย้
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 โอ้
โอ
โง่จริงเลยพี่ไมค์เนี่ย
้ เมื่อกี้เหม็นปากด้วยนะแป้งน่ะเออ
โอ้เจ็บหัวเลย เย้
1 2 1 2 3 1 2 1 2
เย้เอ้ยเอ้ ย
เออ
เอ้
1จักรแลพี่ไมค์เหม็นมากเลยค่ะอ้วกจะแตกแล้ว
ย
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดี
บ
ะเอาวันนี้พี่ไมค์เป็นไงบ้างคะกินกล้วยมาหรือยังคะวันนี้
ครับสวัสดีครับ โอ้ก็ซัดตั้งแต่เช้าก็ซัดไปสามนะ
<laughs> สามเลยเหรอ
กินสามหวีเลยฉันจะบ้าตายฉันกิน 5หวีเลยค่ะ
เออ เออ วันนี้กินเอาขี้ป่ะเนี่ย
วันนี้พวกเราก็จะมารำกันนะคะในรำไทยค่ะ
<laughs> ท้องผูกใช่ไหม
โอ้ยจริงๆแล้วก็สาม
นะ
ไม่ใช่วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ
หวีนะครับแต่ว่าเอาอันนึงยัดนะครับ
เอามายัดอะไรคะมาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะวันนี้
ยัดผมใช่ไหมเนี่ยชี้มาทางผม
แป้งจะไม่ได้มาเล่นเกมอาร์คนะคะเพราะว่าเราจะมาเล่นเกมต่อยไดโนเสาร์กันค่ะแล้วอันนี้เนี่ยแกต้องเสร็จแน่อีคิวฉันจะกระทืบแกให้เละเป็นขี้ไปเลย
ฮะ ฮะหืม
โอ้โห
เออโอ้เป็นขี้เลยเหรอเป็นเดี๋ยวก็ผมเป็นขี้เลยเห
น่าสะใจนะครับ
ทำไมเสียงหัวเราะฉันเฮี้ยจังเลย
รอ
เอาละค่ะอีกสักครู่นะคะเรามาชมการแข่งกันได้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เอ้ยยังไม่เริ่มหรอกเออ เออ
เอาละค่ะดีค่ะลุยกันเลยค่ะพี่น้องชาวไทยค่ะ
ไอคิว เย่
เออเล่นได้ทันทีดิ
เย่ เล่นนาทีดิ
เอาละขอบอกกันว่าวันนี้นะคะจะมีบทลงโทษสุดโหดนะคะรับรองว่างานนี้เนี่ยขี้แตกขี้แตนนะคะกลับบ้านนอนไม่หลับกันแน่นอนเลยค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
แป้งรับประกันนะคะว่าแป้งเนี่ย
ดมเสื้อก่อนดมเสื้อ
ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้เลย
อ่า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 
มึงพาเป็นไม้นี่ดีดีนะเงียบเชียว
เออเออ
<laughs> นั่งเงียบเลย
วันนี้ไม่รู้ไอคิวพูดอะไรนั่งเนี่ยอะ
เออเมื่อกี้แม่งไม่เสีย
นะวอวอเออถ้าเสียงไม่เสียนะก็คงไม่ต้องมานั่ง
เออตกลงเอาไงเนี่ย
เออเนี่ยฉันเบื่อมากเลยต้องมานั่งพูดให้เจ็บคอไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยฉันอยากจะ
พากย์ มาจับมือจับมือ
จับมือก่อนเลยจับมือก่อน
แหมมาแตะอ่างนะคะ
เออ
จับมือจับมือแล้วเลิกกัน
ไม่ต้องมาแตะอ่างเลยค่ะอิชิโก
เอ้ยมาเล่นกัน
โอเค เลือกตัวกันเลย ตื้อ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 
อย่ามาแย่งตัวแรกฉันดิ
เดี๋ยวก่อน
ตัวแรก
เอาตัวนี้
ฉันเอาตัวนี้ ฉันเอาตัวนี้ เอ้ย ฉันเอาตัวนี้ก็ได้
เอาดิ
มา เรียบร้อย จัดไป ยังไงวันนี้
ผมเสื้อเขียวผมเสื้อเขียว
ยังไงวันนี้แป้งก็จะไม่ยอมให้ ใครมาแต่งหน้าแป้งเด็ดขาด
เอาจริงแล้วเว้ย
ไปเลยลูกพ่อ
เอาจริงแล้วเว้ย
ไม่ต้องอธิบายเกม ไปเลยลูกพ่อโอ้โหอะไรวะทำไมทุกคน
ต่อยเตะทุกอย่างที่ขวางหน้า
ดูแบบไอ้นี่จัง
ต้องไม่แพ้ไม้เบสบอลฟาดฟาด
ตีมานี่ มานี่ ใครหยิบแหวนใครหยิบแหวน มานี่
ลบศัตรูเป็นของผม
ไม่ ไปอย่างเดียว ไปอย่างเดียว
บอกน้องว่ายังใครคะแนนน้อยสุดนะ
ผมเนี่ย
คอนเดียวนะคอนเดียวนะคะแนนน้อยสุดนะ
คือตายตัวหนึ่งที่ไปเลยใช่ไหม
<coughs>
ไม่คอนเดียวคอนเดียวคอนหนึ่งมันจะได้ประมาณ2ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้องมานี่
อ๋อ
แต่มันจะมีโบนัสเพิ่มไอ้นี่ได้นะเพิ่มตัวได้
มานี่ มานี่ น้อง มานี่ มานี่น้อง
ไปพี่ต่อยหน่อย
พี่
เลียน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 
เอาหมดนะ
มา
จังหวะนี้แล้วผมเอาหมดแล้ว
โอ้โห ตอนนี้พี่ไมค์ขี้โกงมากไปหยิบเหรียญชาวบ้าน
เก็บ โอ้ตายแล้วตายแล้ว
มานี่
เฮ้ยใครมันตบกูเนี่ย
มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปละไปละไปละตอนนี้ไป
ไอผมได้ช็อตกันแล้ว
สรุปหน่อยสรุปคะแนนหน่อย
สรุปคะแนนนะคะ ตอนนี้แป้งได้ที่1ค่ะ พี่ไม้ได้ที่2 EQ ได้ที่3ค่ะ
ไม่
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนมาดิเอามาเอาไม้สต่อยเลยดิ
ของ เย่
ใครเก็บ
เย่ของผมเองของผมของผมของผมทุกอย่างเป็นของผม
ไอ้คิวได้ที่ 1 แล้ว
ไอ้ยอย่ามาเรียก
เย่ผมเก็บแล้วกาแฟกาแฟกาแฟมากาแฟระเบิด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 
คิวได้ที่1 แล้ว ไอ้มีดไอ้มีดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่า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 มานี่มานี่
เอามันต่อยกันเองได้ด้วยเนี่ย
มานี่
เย่เย่ตอนนี้สกอร์ผมนำครับสกอร์ผมที่หนึ่งครับ
โอ๊ย แป้งได้ที่3
เอาอะไรวะ
ไม่เอาไม่เอ
โดนแน่
ไม่เอาทุกคนไม่เอาไม่เอา
โดนแน่แน่โดนแน่แน่เลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะเกรงใจ
ไม่
โอ้ใครไม่ต่อยกูไม่ตัดได้
โดนโดนเฮ้ยพิซซ่าพิซซ่าเยี่ยม
ที่นี่เราเกรงใจ มานี่มานี่ไอ้บอสมานี่ มานี่ไดโนไดโนลูกพ่อ มานี่ไดโนลูกพ่อโอ้ยบอสบอสมันตีบอสตี
ไม่มีของ drop เลยเหรอเดี๋ยวลองเก็บของอย่างเดียวให้เขาต่อยกันไป
อ้า วตายแล้วไม่
โดนพี่แป้งโดน
แป้งเป็น lady แป้งกลับมาได้
เอาแล้วมาต่อยกันเองทำไมเนี่ยเฮ้ย
ไม่รู้กูมีอย่างเดียว
ประตูอยู่ข้างหน้ามาต่อยกันเองทำไม
กูมีอย่างเดียว
ไม่สนใจแล้วกูเป็น lady
กูเล่นตัว lady อยู่นะ
พี่หมายมันกระเทยควาย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยตู้
ต่อยเอาบอสก่อนได้ไหมล่ะบอสเนี่ยเอาบอสให้ตายกันโดทีบ
ไม่สนใจแล้วตอนนี้
ล่วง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 
มานี่มาถีบไปหมดเลยมา เพื่อน
อาอาอุอาอาวะละวะละบิงแบงวะละวะละบิงแบงอาอาอุอาอา ต่อยสแน็คอุ้ยมันโดดถีบผมจากข้างหลังเว้ย เฮ้ยทำไมผมกลายเป็นสุดท้ายได้ไงวะ
เฮ้ยสัตว์
โอ้ยเจ้าโอ้ไม่รู้เอาหมดเอาหมดตอนนี้ทุกอย่างอะปรมาณูตีโปเอาหมด
ไม
ตอนนี้ทุกคนน่าเคร่งเครียดไม่มีการพูดคุยใดๆทั้งสิ้น
่ เครียดดิโดนทาหน้าเครียดแล้วมึงตายได้แล้วบอส ตายแล้ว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 
แบงแบงเสือดำไปทั่วไทยเราเป็นลืม ตอนนี้สรุปคะแนนนะคะตาแดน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  ไม่รู้
ผมที่หนึ่งครับ
ไอ้คิวที่หนึ่งใช้เลยแม่งฆ่าบอสได้ แม่งฆ่าบอสได้ไม่ได้ที่หนึ่ง
โคตรแย่ อีคิวไม่ได้80,000มันบ้าไปแล้ว
มาแล้ว อี
ไดโดไดโด
ไม่มีการแพ้ไม่มีการแพ้
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะพี่ไม้ไม่เอาอ่ะพี่ไม้แขกรับเชิญก็ต้องตายไปดิ
เฮ้ยไม่สนไม่สนไม่สน
ตายพร้อมกับไดโนเสาร์
เอาปืนมาปืนปืนปืน
มานี่เพื่อน เพื่อนมานี่เราต้อง combo เราต้อง combo อะไรก็ได้อะไรก็ได้ขออาหารตอนนี้ผมขออาหารผมอะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้ครับ
ปืนฟาดเอาปืนฟาด
ไอ้แหวนนะครับแหวนแหวน
แหวนแหวนแหวนแล้วแหวนมา มีดมีดมีดจ้วกมีด
โอ้ยแป้งโดนแน่เลยว้า
โดนแน่พี่แป้งโดนแน่โดนแน่
ว ไม่โอเคไม่โอเค ไม่โอเคกับไอ้นั้น
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ดูสกอร์ดิดูสกอร์ดู
อีคิวอย่าให้มันมากไปอย่าให้มันมากไป
เฮ้ยไม่ดิ
ทุกคนออกไปพร้อม ทุกคนพร้อมเพรียงกันมาก
มึงแยกกันต่อยประตูมันแบบว่า
อยากโดนไหมล่ะพี่ไม้อยากโดนไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวผมจัดการปีกก่อน
เอ้ยทุกคนอยู่นิ่งๆเดี๋ยวผมจะพิทักษ์สันติราษฎร์เอง
ลาดบ้าเลยนะ
เฮ้ยผมจะตายแล้วว่ะชิบหายแล้ว
ชิบหายละชิบหายละ80,000เนี่ยชิบหายละ ไม่เอานะทุกคน
แป้งโดนแน่เออระเบิดระเบิดระเบิดผมจะตายแล้วนี่หว่า
อุ๊ย มาระเบิดจะทำไมเนี่ยระเบิดแม่งเลย เดี๋ยวทำอะไรเพื่อนโอ้โหบอสโอ้โหบอส บอสมานี่เลย
มีดมามีดมีด
เรามีวิธี
มีด มีดจ้วงจ้วงเขาให้จ้วงจ้วงเขาให้
เฮ้ยอย่ามายุ่งศัตรูกูศัตรูกู
ศัตรูผม
สัตว์ได้
เอามานี่
มันเป็นคู่แค้นของผม
เอามานี่มันเป็น
120,000เอาแล้วพี่แป้เอาแล้วแล้ว
โอ้ shit โฮ
เฮ้ย เฮ้ยฟัง ปืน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  โอ้อย่าตบหลังกูอย่าตบหลัง
นาฬิกา
โจรชัดๆไอ้พวกโจรชัด
นี่ไม่ได้จะสันติราษฎร์ ไม่ได้จะพิทักษ์สันติราษฎร์กันแล้วต่อยกันเองใช่ไหม
ต่อยกูทำไม
ไอ้แป้งโดนแน่
เออ
เฮ้ยมันกำลังทำลายไดโนเสาร์เพื่อนยาก อะไรไอ้อ้วน
เอาแล้ว
เฮ้ยไม่
ไอ้อ้วนมานี่
เอาแล้วทำไมผมโดนอ่ะ
มีด ไอ้พี่ไม้เอามีดมา
ไอ้ไอ้บ้า
แม่งตายแล้ว
เย้
ไม่ได้จะตายแล้วไม่เอา
หยอดเหรียญไม่ได้ละ
ไม่เอาอยากกลับมาแล้ว
ขี้โกง
เอากูตายเหมือนกัน
ไม่ควรสอนให้มึงตายไปเลยไหม
อะไรก็แป้งก็แพ้อย่างเงี้ย
พี่ไม้ตายไปแล้ว
เออได้แล้ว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 ได้ผู้แพ้แล้ว
ไม่เอาไม่เอา
ได้ผู้แพ้แล้ว แล้วเราก็ได้ผู้โชคดีแล้วนะครับเกมนี้นะครับผมพี่แป้งนั่นเองนะครับ
ไม่น่าตบมือเลยมันเป็นผู้แพ้ไม่ใช่ผู้ชนะ บ้า
เอายังไงดีครับตามกติกาคือเราจะต้องทำให้พี่แป้งเนี่ยเป็นไดโนเสาร์โกรธเหมือนในเกมเมื่อกี้ครับ
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไดโนเสาร์เวลาโกรธอ่ะเขาจะเป็นหน้าแบบแดงทั้งหน้าเลย
หน้าแดงเออ
ใช่จริงๆเราก็ไม่ต้องยากอะไรก็เทเลย
เกลียดอ่ะ
เห็นว่าจะต้องออกไปข้างนอก
ใช่ออกไปข้างนอก
ใช่ออกไปข้างนอก
โอ้ดูดิ ออกไปข้างนอก ไม่ใช่ดิ
ขอให้
เออ
พี่เคยไปแต้มพิธีแต่งงานบ้านที่พาเขาแต้มอ่ะ ขอให้รักยั่งยื
หลังยั่งยืน
น ขอให้รักยั่งยืน
มีหนวดมีหนวด มีหนวดไงหนวดไงมีอย่างนี้ด้วย
ไอ้อีกนิดนึงนิดนึงให้มัน balance น
เออี่ มีหัวใจตรงนี้มีหัวใจข้างล่างด้วยเออข้างล่าง มีหนวดข้างล่าง
หลุดไหม
สงสารเดี๋ยวเขาไปสยามต่อเขาไปข้างนอกนะครับ
คิวจัดการนี้ไปสยามต้องแต่งหน้าไง
ฮะ
ไปสยามแต่งหน้าไง
อันนี้จริงอันนี้คือเขาไปจริงๆซีเรียสนะเนี่ย
ต้องแต่งให้สวย
สงสารเขา
ส
สงสารนี่ถ้าแบบว่าไม่เกรงใจนี่คือผมจัดตามที่พี่ขอ
นิ้วนิ้วนิ้วแล้ว
คือผมอะ เวลาไปสยามผมรู้ว่าต้องแต่งหน้ายังไง อยากรู้ไหมเดี๋ยวผมแต่งให้เอาไหมไปสยามเอาไหมกรีดอายไลเนอร์เนี่ยผมชอบเลย ทาลิปสติกด้วยไหมทาลิปสติก เฮ้ยผมไม่ได้แพ้ มาแกล้งผม
ก็เป็นก้อนเลยวะ เป็นก้อน
แล้วผมเกี่ยวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเข้ามา
อย่าเข้ามา
เอาไว้
พี่ไม้บิ๊กบอยใส่แว่น
บิ๊กบอยใส่แว่น
บิ๊กบอยใส่แว่นเอาแว่นให้บิ๊กบอยใส่เลย
เลิกปิดกอง
บิ๊กบอย
อ่ะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราหรืออยากมาสนุกกับเราแบบนี้นะครับ กดมาที่เว็บ oscaster.co.th
ไม่ใช่
caster.os.co.th นะครับ
กูแอบหลังตั้งกล้องปลอดภัย
เข้ามาสมัครกันได้นะครับ อาจจะมีโอกาสได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะครับอย่าลืมกด subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เรามีคลิปให้ดูทุกสัปดาห์นะครับคลิปดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับหรือถ้าอยากให้แบบว่ามาแต่งหน้าแบบนี้ก็ request มาครับทีมงานอาจจะจัดให้ได้
ทีวีครับผม
ใช่ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับพี่ไมค์การ์เด้นทีวีด้วยนะครับใช่ครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วผมเกี่ยวแล้วผมโดนไปด้วยเนี่ยคืออะไรวะ
ไม่ เขา
เนี่ยไปซื้อเอาไอ้คนแสบตัวจมูกเลยอ่ะ
แสบเป็นเลยแสบ
มันเข้าจมูกรูจมูกเนี่ย
แล้วมึงทายท่าไหนเขาจมูกวะนะ
มันพูดเข้าจมูก
มันดิ้น
ถ้าอยากดูคลิปเกรียนๆให้ดูนี่เลย OS Friday
ถ้าอยากดูพวกเราแบบย้อนหลังสามารถดูได้ที่ตรงนี้เลย OS Caster Life
และก็อย่าลืมกด Subscribe
ด้านล่างด้วยนะครับ
ตรงนี้เลยครับผม เฮ้ยปวดเอว
โย โย